เดี๋ยวเราจะพามาดูสวนอินทผลัมที่ ปลูกเอาไว้เมื่อ ห้าปีที่แล้วได้แค่นี้เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับ มันเป็นดินทรายแต่ก็เริ่มออกแล้วปีนี้เริ่มออก ออกมา เริ่มปะปลายละเห็นไหม เนี่ยคือลูกอินทผลัมสุรินทร์ไทย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอินทผลัมเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เราก็ จะได้กินกันทันทีเป็นรสของเขาเรียกพันบาฮีเรากินสดอันนี้ ถ้าสุก มันสู้ของ แถวตะวันออกกลางไม่ได้แต่ว่าถ้า สด ถ้าสดนะ สู้เมืองไทยไม่ได้รสหวานกรอบเนี่ยของ ตอนออกกลาง ไม่มีไอ้นี่อร่อยกว่านะครับ เขาเรียกว่าพันบาฮีนะครับ ปลูกไว้ยี่สิบห้าต้น นี่นะครับ นี่ รอบรอบ รอบรอบๆเนี่ยตอนนี้ไอ้พวกนี้มันยังไม่ออกมันมันยังไม่ได้อายุนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกอินทผลัมนะครับไอ้นี่มัน มันไม่ตัดหญ้ากัน นี่ครับอันนี้กำลังเริ่มออกแล้วเนี่ยเนี่ย เออปีนี้เราได้กินแล้วเนี่ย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  เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย นี่ อันนี้เราจะห่อยังเนี่ย สลิดทางนี้หน่อย ทางนี้หน่อยจะได้เห็นเขาเออ ฮะ
เด็ดลูกที่มันเป็นสามจีบอะครับมันจะมีลูกสามจีบอะ มันจะมีเม็ดที่เป็นสามจีบอะครับ
เนี่ยจ้ะอย่างเงี้ยจ้ะป๋า
เนี่ยอย่างนั้นนะครับเด็ดออกให้หมดแล้วค่อยห่อ
แกบอกว่ามันแย่งอาหารกินหมด
นี่นะครับมันเป็นลูก สายพันธุ์บาฮี ใช้กินสด อีกไม่นานไม่เกินสองเดือนนี้เราจะได้กินลูกกันละ มันเป็น อ่าเขาเรียกยังสาวอยู่ออกมาปีแรกเลย เดี๋ยวจะลองกินดูว่ารสชาติมันแต่ผมว่าน่าจะดีนะมันเป็นดิน ภูเขา มันเป็นดินภูเขาเนี่ยออกมาแล้วโดยเฉพาะที่เป็นมงคลด้วยมันออกที่หน้าถ้ำวิมานจักรีเลยนะครับนี่นะครับ ถ้ำเก่าแก่ที่ ท่าน รัชกาลสามรัชกาลมา มีลายเซ็นอยู่ในถ้ำเลย ว่างๆใครเข้ามาดูนะ มาดูที่พระบาทเนี่ยถามเขาว่าถ้ำวิมานจักรีอยู่ตรงไหน อ่า ตอนนี้ ตรงนี้เราจะ คุณหมอที่มาจาก
ครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
ครับท่านเป็นคุณหมอจากสุพรรณบุรีเป็นหมอทางเลือกที่
ครับ
วิจัยเกี่ยวกับสมุนไพร
แล้วก็กัญชาครับ
กัญชาที่ได้รับลิขสิทธิ์มาที่เราให้ฟังมาดูที่คุณหมอบอกแนะนำว่าให้มาปลูก ร้านกาแฟที่นี่กาแฟกัญชาที่ท่านจะผลิตออกมาเป็นสูตรของเขาเลยมาดูที่ก่อนนะ
ครับ
ตรงหลังนี่มันเป็นสระแล้วก็อยากจะทำเป็นสระว่ายน้ำเป็นสระว่ายน้ำให้เด็กๆได้มาคุณพ่อคุณแม่มากินกาแฟนั่งพักผ่อนแล้วลูกมาว่ายน้ำกันที่นี่นะฮะตื้นๆตื้นๆฝึกว่ายน้ำให้เด็กได้เป็นด้วย
ครับ
คุณหมอมาดูนี่ ตอนนี้เรา ก่อนนะครับ เอ้ยดู เนี่ยตรงนี้ครับ คุณหมอเราจะทำรถจอดตรงโน้น
ครับ
รถจอดตรงโน้นแล้วก็ทำเป็นบันไดเป็นบันไดเขาขึ้นมาตรงนี้เพื่อจะนั่ง ทัศนาที่ อ่าทัศนาตรงนี้เป็นเป็นชานยื่นออกมา ตรงโน้นก็ในเป็นห้องอาจจะติดแอร์ ข้างในนะครับแต่ตรงนี้เป็นชานสอง step ยื่นออกไป แล้วตรงนั้นบันไดไปไปลงสระว่ายน้ำให้ลูกได้เล่นกันได้ฝึกว่ายน้ำกันนะครับ ว่ายน้ำนี่สำคัญนะครับ บางคนเนี่ย ลูกไปเรียนจบแพทย์มานะโอ้โหเก่งมากเลย วันหนึ่งไปทัศนาจรที่เขา ไปที่เกาะล้านเกาะอะไรเกาะล้านมา